น้องฟิวครับวันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อ มาเลือกดูเลอเบดค่ะ น้องพี่ใส่ถุงเท้ามาเรียบร้อย
อ่ะ
ได้ของเล่นใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ไอ้เป็นแบบเชือก ถูกต้องค่ะ
ใหญ่มาก
เพื่อนเห็นไหมไม่ต้องซื้อจักรยานแล้วซื้อโรลเลอร์เบดนี่แหละ
อะไรจักรยานก็ซื้อไปแล้วเธออย่าเยอะ
ไม่ต้องเล่น เล่นอันนี้แหละ
รอ
เหมือนจักรยานเหมือนกัน
มา
นี่ใส่ไปโรงเรียนเลยใช่ไหม
เอ๊ะ แล้วมันมีเชือกด้วยนะ
ครูให้เข้าเหรอ พอแล้ว
อืมไหนยืด
แป๊บนึง จับหนูหน่อย
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเฮ้ย
เฮ้ยเป็นแล้ว น้องเล่นเป็นอยู่แล้ว
อุ้ย เลื่อนไหมคะน้องฟิล
ลื่นมาก
น้องฟิลเดินได้ไหมอะลูก
เดินได้ค่ะแต่
ไหนลองเดินก่อนค่ะ เดินย่ำก่อนค่ะ
อยู่ไหมเบรกอยู่ไหมคะ
อยู่
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวพ่อใส่ดิสเบรกให้ค่ะ เอาไหมคะ
เออไม่ใช่ ปกติถ้าหนูจะเบรกเองอ่ะหนูก็ทำตัว ใช่ไหม ใช่
ตัวแข็งใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองเบรกลองเบรกลองเบรก
No
เอาสีแดงเลยเหรอพี่ฟิล์ม
สีแดงค่ะน้องฟิวแย่งสีดำไปแล้ว
เอาสีดำปะล่ะ
น่ะมีข้อต่อรอง อยากได้สีอะไร
ก็ใส่คนละข้างไง
สีไหนก็ได้
ชุบ อ๋อเห็นไหมซีเมนต์มันก็จะคลือคลือคลือฟิวว่าพื้นอย่างนี้พี่เล่นไม่ได้อะเนี่ย ลื่นเกินไป มันลื่นเกินไปอะฟิว
เล่นได้
น้องฟิวเล่นได้ไหมอะ
เล่นได้ค่ะ เดี๋ยวขอกลับ
ฟิวไม่หลวมเหรอคือแบบฟิล์มใส่แบบหลวมๆแล้วมันหลวมมากเลยอะด้านหน้าเหลือเยอะเลยอะ ก็ฟิวขาใหญ่แน่ๆ
พี่วีคนไม่หลวมอะเขาเรียกว่าขาใหญ่
ตรงไหน
นี่ซ้อมมันตรงนี้เลยใช่ไหม อ่ะได้ยังได้เดี๋ยวจ่ายตังค่ะ
ได้แล้วค่ะ แบบจ่ายตังค์เลยน้องไปใส่เลย
เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันตอนเย็นใช่ไหมที่บ้านใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะฟิล์มกับฟิลได้มาเลือกซื้อโรลเลอร์เบลดนะคะคนละคู่ค่ะของฟิล์มสีแดงนะคะ
ค่ะ ของน้องพี่สีดำ
ค่ะก็เดี๋ยวจะเอาไปเล่นกันนะคะที่บ้าน เย้น้องฟิลได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
อยากได้นานแล้วลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะคะ
ค่ะมีแสงไฟด้วยนะ
ใช่ สำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ